สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StAr Astro โทราทาโร มีคนหลับอยู่นะคะอ้าวตื่นซะละอ่ะอ่ะอ่ะโอเค ให้เขาแบบ ให้เขาแบบทำนู่นทำนี่ของเขาไปนิดนึง เขาอาจจะแบบอยากหลับส่วนตัวของเขาปล่อยเขานอนไปนะคะดูเอ้ยนอนหลับ <laughs> โอเคค่ะก็พลังงานคลิปนี้นะคะเป็น energy ของตามหัวข้อเลยก็คือ อ่าเซตนี้จะเป็น Love Message ซึ่งเป็น Love Message Future Love นะคะไข่ก็จะวนทำให้แบบนี้อ่ามาดูพลังงานกันสิว่า energy เป็นอย่างไรกันบ้างในคลิปนี้นะคะก็หลายๆคนที่เข้ามาดูยินดีต้อนรับทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าหรือตามใหม่ขอบคุณทุกคนมากๆที่ support และสนับสนุนและอยู่ข้างๆกันตรงนี้ขอให้อยู่แบบนี้ด้วยกันตลอดไปเพราะไข่มาส่งพลังงานบวกให้กับทุกคนเสมอนะคะ ทีนี้ไข่ที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ K H I D L O Z นะคะตามรายละเอียดที่ให้ไว้ตรงนี้ K H A I D L O Z นะคะมีรายละเอียดไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็ไข่ขอความกรุณาทุกท่านนะคะที่แอดมาดูดวงส่วนตัว ก็ขอให้สำหรับผู้ที่ต้องการจะทักมาแอดมาจองคิวเท่านั้นเพราะว่าจะมีบางท่านแต่เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากน้อยมากๆเลยประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยคือเอ่อแอดมาแล้วแอดมาแบบทิ้งเปล่าแอดมาเงียบนะคะเพราะฉะนั้นคือขอความกรุณาให้พื้นที่สำหรับคนที่ต้องการจะจองคิวดูดวงเท่านั้นเพราะไลน์นี้เป็นไลน์ส่วนตัวของไข่กับไลน์เอาไว้ใช้ดูดวงนะคะขอความกรุณาด้วยขอบคุณทุกคนมากๆค่ะทีนี้ มาดูกันซิพลังงานตรงนี้เนี่ย energy เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคลิปนี้ Love Message ของ Future Love รักอนาคตของหลายท่านตรงนี้มี Future Love อย่างไรมีพลังงาน Love Message จาก Future Love ถึงพวกคุณอย่างไรบ้างขอดูพลังงาน Love Message ของ Future Love ในคลิปนี้หน่อยค่ะว่ารักในอนาคตของพวกคุณมีข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้างขอส่องหน่อยสิขอแอบส่องหน่อยสิ ขอดูพลังงานเริ่มที่ไพ่นางฟ้าก่อนรักในอนาคตของพวกคุณมีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อยนะคะ รักในอนาคตมีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างตรงนี้ โอ้ว้าว พลังงานมี Love Yourself First ในช่วงเวลานี้สำหรับใครที่รอรักในอนาคตหรือแม้กระทั่งไม่ว่าคุณจะเป็นรอใครบางคนหรือคุณโสดขอให้มีความนี่ค่ะรักตัวเอง Love Yourself First พลังงานนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก Self Respect หรือการ Love Yourself เป็น energy ของเสน่ห์บางอย่างมากๆที่ดึงดูดรัก ดึงดูดอะไรดีๆเข้ามาต้องบอกแบบนี้นะเพราะอะไรรู้ไหม มันไม่ใช่แค่ในเรื่อง law attraction อย่างเดียวแต่พลังงานของการรักตัวเองอ่ะมันจะทำให้คุณเหมือนให้กับว่าเมื่อคุณรักตัวเองคุณจะไม่พาตัวเองหรือเขาเรียกว่าไม่นำตัวเองดูดกับอะไรที่ไม่ไม่ดีกับคุณต้องบอกแบบนี้ใครใช้คำแบบนี้ก็คือว่าอย่างเช่นถ้าใครที่รักตัวเองหรือว่าแคร์ความรู้สึก Treat ตัวเองดีมากพอ คุณจะไม่ให้ตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันทำให้คุณแย่มากๆ หรือบางทีบางครั้งคนเราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะด้วยความที่ว่าบางครั้งคู่แต่ละคู่ บางครั้งมีเรื่องราวในลักษณะของอดีตที่ติดตามกันมา หรือเป็นในลักษณะของ karma แต่ทีนี้คือจะต้องบอกว่า พยายามมีพลังงานบวกเข้าไว้ เพราะไพ่ของคุณใบแรก Stay optimistic about your love life มีพลังงานบวกให้มากค่ะ มีพลังงานบวกให้มาก ตรงนี้บางท่านอาจจะมีพลังงานบวกอยู่แล้วก็ได้ อยู่ตรงนี้นะคะ บางท่านอาจจะมีพลังงานบวกอยู่แล้วตรงนี้ก็ได้ อืม positive thinking and faith will bring you romance เนี่ยเห็นไหม พลังงานบวกจะนำรักนำ romance ดีๆ เข้ามาให้กับคุณได้อยู่ตรงนี้นะคะ พลังงานตรงนี้ energy ความรักของบางท่านมันขึ้นอยู่กับพลังงานของการคิดบวกหรือพลังงานของ energy ที่มีการแบบมีพลังงานบวกๆอยู่ตรงนี้ได้ด้วย สังเกตดูว่าไพ่มีทั้งพลังงานบวกมีทั้งพลังงาน love yourself first อยู่ตรงนี้ พลังงานมี energy นี้ด้วยค่ะ forgiving and learning forgiving and learning คือ as you as you release and heal the past you experience more love in your present moment คือโดยเฉพาะคนตรงเนี้ยที่รออะไรบางอย่างที่เป็นอนาคตดีๆของความรัก และถ้าคุณมีอดีตมาหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นลักษณะของการที่อย่างเช่นไม่ว่าคนที่มีอดีตที่ปล่อยวางได้ยาก หรืออาจจะเป็นอดีตอะไรบางอย่างที่บางที บางครั้งคนเราอาจจะไม่ไม่ไม่คาด ไม่นึกถึงว่าบางทีมันมีผลกับพลังงานส่งมาถึงพลังงานในรักปัจจุบันหรือในอนาคตเพราะฉะนั้นคือพยายาม release อะไรที่มันเป็น energy ที่แบบอย่างเช่น พลังงานลบให้ตัวเอง พลังงานลบที่ส่งผลให้คุณมองรักแบบที่แบบว่ามีมุมมองความรักแบบมีอคติ พยายาม release ออกไป แล้วก็พลังงานของ energy ลักษณะที่เขาเรียกว่า ในเรื่องของการเรียนรู้ บางครั้งตรงนี้มันจะมีบางคนที่ได้ต้องเรียนรู้ในศาสตร์ของ spiritual teacher หรือเป็นการที่มีบทเรียนในความรักอะไรแบบนี้นะคะ ขอให้คุณอะ grateful คือ grateful มันหมายถึงความรู้สึกที่ว่าเรารู้สึกแบบปิติยินดี รู้สึกขอบคุณ รู้สึกทุกๆอย่างที่ว่า เฮ้ย ทุกๆอย่างทุกสิ่งที่คุณได้เจอ บางคนตรงนี้ได้ประสบพบเจออะไรก็ตามแต่ในเรื่องของความรัก เหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่มีค่าเมื่อเวลามันผ่านไปแล้ว คุณหันมามองหันมามองทีหลัง มันจะเป็นสิ่งที่เหมือนแค่ว่าเป็นจิ๊กซอว์ส่วนหนึ่งที่ทำให้หล่อหลอมให้คุณได้ไปอยู่จุดหนึ่งในอนาคตข้างหน้า ไปอยู่จุดไหนก็ตามแต่ไปอยู่จุดหนึ่งมันมีเหตุผลต่างๆ จิ๊กซอว์แต่ละอย่างมีเหตุผลต่างๆ ที่นำพานำมาซึ่งกันและกันตรงนี้ พลังงานปิดท้ายของไพ่นางฟ้านะคะ มีไพ่ soulmate ด้วย Yes, this is your soulmate พลังงานตรงนี้ energy ตรงนี้เป็นบางคนที่เป็นอ่าบางคนตรงนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ soulmate ในช่วงพลังงานใกล้ๆตรงนี้ หรือ energy นี้คือการรอพลังงาน soulmate บางคนตรงนี้รักในอนาคตตรงนี้มีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับ soulmate ได้โดยตรงเลยนะคะ อ่ะ ไพ่มีพลังงานบวกอยู่ตรงนี้มากๆตั้งแต่นางฟ้าแล้ว ทีนี้ อ่ะโอเคหลับ <laughs> โอเค ดีเลย หลับ แม่จะได้อัดคลิปแบบสะดวก โอเค <laughs> น่ารักจังเลยอ้าวมีขยับดุกดิกด้วย ขอดูพลังงานหน่อยสิว่ารักในอนาคตของพวกคุณเนี่ยมี love message อะไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ ขอดู ขอส่องพลังงานหน่อยสิว่ารักในอนาคตของพวกคุณมี love message อะไรถึงพวกคุณบ้างตรงนี้ขอดูหน่อย รักในอนาคตตรงนี้มี love message อะไรถึงพวกคุณบ้าง ขอดูหน่อยสิ ขอดูหน่อยนะคะ รักในอนาคตตรงนี้ รักที่เป็น future love ตรงนี้มีมีข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้าง ขอดูหน่อย โอ้ ว้าว อืม รักในอนาคตของพวกคุณตรงนี้มีพลังงานอะไรยังไงบ้าง อืม รักในอนาคตของพวกคุณตรงนี้มีพลังงานอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยสิ โอ้พลังงานไพ่ สวยจังเลย รักในอนาคตตรงนี้ของพวกคุณมีพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว โอเค โอ้ โอ้ ว้าว ว้าว มาดูพลังงานกันไพ่ใหญ่ทั้งหมดมีหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบ เอาโอเคนะคะ พลังงานตัวนี้รักในอนาคตของบางท่านตรงนี้เนี่ย จะบอกว่า บางท่านตรงนี้มีเกณฑ์ลักษณะของความรักที่แบบว่ามีครอบครัวอะไรบางอย่างที่ มีมีพลังงานที่มั่นคงหรือสวยงามอยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะ ต้องบอกแบบนี้เลย หรือเป็นรักที่แบบว่าไปลักษณะถึงขั้นแบบมีครอบครัวมีความสุขด้วยกัน ไปถึงขั้นที่แบบว่าเป็นลักษณะของการที่แต่งงานจดทะเบียน หรือมีความมั่นคงอะไรแบบนี้ได้ด้วย มีพลังงานตรงนี้ที่ที่มีรออยู่ตรงนี้อยู่ใน energy คลิปนี้นะคะ ทีนี้ไพ่ตรงนี้มาดูพลังงานใบใหญ่ตรงนี้ก่อน ไพ่ตรงกลางใบแรกมีไฮ Hierophant ค่ะ ไพ่มีพลังงาน Hierophant ไพ่เนี้ยเป็นอีกใบหนึ่งที่หมายถึงพลังงานต่างชาติได้ด้วยนะ พลังงานนี้หมายถึงพลังงานของคนที่เป็นราศีพฤษภได้ด้วยค่ะ คุณอาจจะเป็นชาวพฤษภชาวธาตุดิน หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องที่เป็น future love เป็นพลังงานที่เกี่ยวกับพฤษภได้ด้วยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องบอกว่านอกจากนี้นอกจากจะหมายถึง energy ที่สามารถเกี่ยวกับพฤษภได้ ยังหมายถึงพลังงานที่หนึ่งเป็นพลังงานต่างชาติตามภาษาสองพลังงานในลักษณะแบบนี้ มันหมายถึงสามารถเกี่ยวข้องกับคนที่มีพลังงานแบบอย่างเช่น จิตใจดี ใจบุญ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความที่เชื่อในเรื่องของลักษณะของพรหมลิขิตโชคชะตาอะไรแบบนี้ด้วยสำหรับบางท่าน อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีพลังงานนี้ หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องที่เป็น future love แบบเป็นพลังงานแบบนี้ได้ คือเป็นคนที่แบบว่าบางคนตรงนี้มีความโชคดีที่สามารถเจอกับคนที่เป็นคนดี เป็นรักที่ดีหรือเป็นคนที่ดี อยู่ตรงนี้ เออ แล้วก็บางท่านเนี่ยสามารถเจอรักที่แบบว่าไปถึงขั้นที่จริงจังแบบลักษณะที่ต้องบอกว่าไพ่นอกจากจะมีไพ่ที่เป็น Hierophant แล้วมันมีไพ่ลักษณะใบใหญ่บางอย่างที่มาสนับสนุนใบนี้ แล้วก็มีไพ่เล็กบางอย่างที่สนับสนุนไพ่นี้ไปในทางที่เป็นรักที่ดีในข้างหน้าของบางท่านตรงนี้ค่ะ ต้องบอกแบบนี้เลย เดี๋ยวจะให้ดูเป็นไพ่อะไรบ้าง เดี๋ยวขอพูดไพ่อื่นก่อนไพ่มีพลังงานสองเหรียญเนี่ยบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับธาตุดินได้กันพฤษภมังกรนะคะกันพฤษภมังกร แล้วก็ ต้องบอกว่าพลังงานตรงนี้เนี่ย soulmate บางท่านน่ะ หรือพลังงานที่เป็นรักใน future ของบางท่าน มีพลังงานที่สามารถรอ energy บางอย่างลักษณะของการวนเวียนจากอดีตของบางคู่อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ อืม พอมันมีไพ่ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ไพ่มีพลังงานเนี่ยหนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าเป็นพลังงานความรู้สึกดีๆ หรืออะไรบางอย่างที่อย่างเช่นเอ่อเขาเรียกว่า ไพ่มันเป็นเลขหนึ่งอะเนาะแล้วมันเป็นไพ่ไม้เท้าฉะนั้นคือมันเป็นลักษณะของ energy ของ passion เสน่หา หรือความรู้สึกที่มันถูก spark ถูกปลุกขึ้นมา ฉะนั้นคือตรงเนี้ยมันจะมีบางคนตรงนี้ที่เป็นลักษณะที่คนบางคนตรงนี้เนี่ยพวกที่เป็น future love ตรงนี้ด้วย อ่าโทษพวกที่เป็นพลังงานโสดตรงนี้ด้วยที่รอ future love ตรงนี้ มันจะมีพลังงานของการที่มันเหมือนคล้ายๆกับความรู้สึกและลักษณะของความเสน่หาถูกปลุกขึ้นอะไรแบบนี้จากใครบางคนตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ทีนี้พลังงานดูนะไพ่ของคุณมีสิบถ้วย นี่คือไพ่ครอบครัวหรือไพ่รักที่อุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นมันเป็น energy ที่เป็น future ที่ไข่สองเพราะฉะนั้นคือบางคนตรงนี้มีเกณฑ์ลักษณะของความที่จะมีรักแบบที่มีครอบครัวที่น่ารัก มีความรักที่อบอุ่นไพ่มีพลังงาน energy ใหญ่ที่มีไพ่ Hierophant ด้วย และสิ่งที่สำคัญไพ่มีใบนี้ด้วย Justice ค่ะ นี่คือไพ่พลังงานชาวตุล คนบางคนตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุล หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องเป็นชาวตุลนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขา หรือมีพลังงาน strong chart ของบางท่านที่เกี่ยวข้องอะไรแบบนี้ อืม ทีนี้ต้องบอกว่าไพ่มีพลังงานในลักษณะเนี้ย ตุล High มีทั้งตุลแล้วก็มีทั้งอ่า energy ของ Hierophant แล้วก็มีพลังงาน energy สิบถ้วย ใครจะบอกว่าพลังงานตรงนี้บางคู่ตรงนี้เนี่ย ใครบางท่านเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้หรือลิงก์มากๆในพลังงานนี้ เกณฑ์ในตรงนี้หรือรวมถึงพลังงานของบางท่านที่ลิงก์ไปถึงอนาคตได้ บางคนตรงนี้มีเกณฑ์รักที่มีความสุขแบบที่ว่าแต่งงานจดทะเบียน เป็นรักที่อบอุ่น เป็นรักที่หมายถึงว่าถูกต้องทำนองคองธรรมอะค่ะ เพราะด้วยอิทธิพลแบบนี้ ไพ่พลังงานพวกนี้เป็น energy สถานที่แบบว่ารักที่จะต้องมาแบบที่ถูกต้องทำนองคองธรรมถูกหลักศีลธรรม หรือคบหาไปในทางที่ถูกต้องทำอะไรที่เป็นไปทางที่ถูกต้องคบและไปสู่จุดที่แต่งงาน มีลูก มีครอบครัว จดทะเบียนทำอะไรถูกต้องเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ลักษณะของกฎหมายในแง่ของพลังงาน energy รักด้วย อยู่ตรงนี้ อืม ต้องบอกแบบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆอยู่ในพลังงานตรงนี้นะ เออทีนี้ไพ่ตรงนี้มีพลังงานลักษณะนี้ด้วย อย่างที่บอกไพ่คุณมีพลังงานอ่า forgiving and learning forgiving and learning เพราะฉะนั้นคืออ่ะมันก็ต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างที่บางคนตรงนี้เนี่ยเป็นรอรักในอนาคตที่ดี เพราะมีพลังงานลักษณะลบที่เกิดขึ้นไพ่คุณเลยมีพลังงานที่หนึ่งจะต้องรักตัวเองสองจะต้องคิดบวกสามจะต้องให้อภัยตัวเอง ให้อภัยกับรักในอดีต หรือให้อภัยกับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับใครก็ตามแต่นะคะ ที่เป็นพลังงานแย่ๆร้ายๆในชีวิตรัก ทีนี้ไพ่มีพลังงานนี้ค่ะเก้าดาบมันมีความคิดมากหรือคิดลบๆ หรือคิดในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะอยู่ตรงนี้ในพลังงานของความรักของบางท่านตรงนี้ อืม ทีนี้ไพ่มันมีพลังงานนี้ด้วยห้าไม้เท้าเป็นความขัดแย้ง เป็นความแบบว่าใช้อารมณ์ทะเลาะเบาะแว้ง เพราะฉะนั้นคือบางคนตรงนี้ค่ะ ใครจะบอกว่าพลังงานมันมีไพ่ใหญ่บางอย่างตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นคือ บางคู่ตรงนี้นะคะ ที่เขาเรียกว่าบางทีคุณรอรักอะไรบางอย่างในอนาคตตรงนี้ที่ดีอยู่ ไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมาใกล้ๆตรงนี้ หรือว่ารวมถึงในปัจจุบันคือ มันจะมีพลังงานยังไงก็ตาม แต่จะบอกว่าขอให้หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้ง หรือเลี่ยงความคิดเยอะคิดลบคิดมาก ไพ่ตรงนี้สังเกตดูว่าไพ่ของคุณมีพลังงานนางฟ้า stay optimistic ไพ่นี้คือพลังงานตรงข้ามกับ stay optimistic ค่ะ ฉะนั้นคือไพ่นี้คือการที่บางคนตรงนี้นางฟ้าต้องการจะบอกว่า อย่าพยายามคิดอะไรลบๆแย่ๆ ถ้ามันเป็นมาจากฝั่งของคนที่คุณเกี่ยวข้อง มาจากฝั่งคู่ของคุณก็คือ บางทีเราก็อาจจะทำอะไรไม่ได้มากอะเนาะ เพราะฉะนั้นคือเราก็ทำเต็มที่ของเราเนี่ยแหละ อืม ทีนี้พลังงานนี้มี energy นี้ด้วยอัศวินไม้เท้าบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับ พวก future love ตรงนี้ มีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับพลังงานธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วย เป็นพวกวัยที่ไม่ได้ต่างต่อกันมากสำหรับบางท่านได้ด้วยตรงนี้นะคะ อืม ทีนี้ ไพ่เนี่ยมันมีพลังงานใหญ่ตรงนี้ค่ะ ปิดท้ายไพ่ Death กับไพ่ Tower เพราะฉะนั้นนี่คือไพ่จบตรงที่บางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับราศีพิจิกลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิก คุณอาจจะเป็นชาวพิจิกหรือคนที่เกี่ยวข้องเป็นพิจิก ตรงนี้มีทั้งพลังงานดิน ลม ไฟแล้วก็น้ำ อืม ต้องบอกแบบนี้ว่าพลังงานตรงนี้เนี่ย มันจะมีบางคนตรงนี้เนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของรักในอนาคตตรงนี้ คือบางท่านตรงนี้ในช่วงใกล้ๆตรงนี้นะคะ ที่มาดูคลิปนี้แล้วคุณรออนาคตที่ดีของรัก คุณอาจจะมีการจบหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมาที่เหมือนคล้ายๆกับว่าบางทีเป็นลักษณะ negative หรือเป็นลักษณะความรักที่มีพลังงาน energy ลบๆ หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกิดจากจุด จุด จุดเปลี่ยนบางอย่าง หรือจุดแตกหักบางอย่าง แต่ทีนี้คือไพ่เนี้ยมันเป็นพลังงานที่ดีตรงที่ว่า อะไรที่เปลี่ยนแปลงฟังดีนะคะอะไรที่เปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นอนาคตข้างหน้าที่มันมีสาเหตุหรือมีเหตุผลหรือมีอะไรก็ตามแต่ที่นำพาให้ไปสู่จุดนั้นนั่นหมายถึงว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ เป็นสิ่งที่เขาต้องการไกด์เขาต้องการนำทางเขาต้องการดึงคุณไปสู่ในจุดนั้นเพราะมันมีเหตุผลหรือโชคชะตาที่นำพาไปสู่สิ่งเหล่านั้น เพราะด้วยความที่ว่าไพ่นี้มันมีพลังงานของการที่ไพ่ Death มันคือพลังงานของ energy ของการรอการ transformation ใหญ่ๆตรงนี้มากๆและไพ่มี tower ด้วยไพ่พวกนี้เป็นพลังงานที่ใครจะบอกว่าใครตรงนี้เนี่ยถ้ามีความเป็นคู่กันอ่ะมันไม่มีทางที่จะแบบว่า หายกันไปตลอดชีวิต แต่พลังงานตรงนี้ถ้าไม่ใช่คู่กันพลังงานนี้มันจะทำให้เกิดการจบและทำให้บางคนตรงนี้มี future ที่ดีกว่านี้ อืมเพราะด้วยความที่ว่าไพ่คุณมีพลังงานเซตแรกมาตรงไพ่พลังงานพวก Energy Hierophant สิบถ้วยอ่าแล้วก็มีพลังงาน Justice ที่ดี นะคะมีพลังงานที่ดีตรงนี้ทีนี้ มาดูหน่อยสิว่า พลังงานของ energy ของไพ่ตรงนี้ที่ไข่มีให้เซตมาดูกันสิว่า Lover Oracle ตรงนี้มีพลังงานอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ มาดูกันสิ ขอดูข้อความนะคะ ขอดูพลังงานบวกๆจาก Lover Oracle หน่อยค่ะว่า ขอดูพลังงานหน่อยสิว่ารักในอนาคตของพวกคุณ มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างตรงนี้ Lover Oracle ขอดูพลังงานจากรักในอนาคตของพวกคุณหลายๆท่านตรงนี้นะคะ Future Love ตรงนี้มี Love Message อะไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อยสิ Future Love ตรงนี้มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างตรงนี้นะคะ ขอดูหน่อยสิ ขอดูหน่อย พลังงานในกองสวยมากเลย มี Twin Flame ด้วยอะและ Twin Flame นี่ขึ้นไปแล้วตั้งแต่พลังงานช่วงคลิปสองคลิปสองคลิปก่อนนี้ด้วยนะคะ แปลกมาก เอ้ย แปลกมากเลย Soulmate ก็ขึ้นมาอยู่นั่นแหละ อืม ไหนดูซิมาดูกันอ่ะพลังงาน อืม พลังงานมี romance ค่ะ Cupid's Arrow Strike พลังงานมีความ romance อยู่ตรงนี้ เสิร์ฟให้กับหลาย ๆ ท่านตรงนี้ บางคนตรงนี้มีความ romance อยู่ตรงนี้แล้วด้วย หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเป็นบางคนตรงนี้รอความ romance รอรักที่เป็นพลังงานของ energy ความสุขในความรัก ความลงตัวและความ romance ในรักในชีวิตรักโรแมนติก รอพลังงาน energy ใน future อนาคตดีๆตรงนี้ บางคนตรงนี้มันมีอนาคตหรือการเปลี่ยนแปลงที่มีพลังงานดีๆ ที่รอเกิดขึ้นอยู่ข้างหน้านะคะ ใครต้องบอกว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลง มันมีเหตุผลของมันและเขาเรียกว่า everything happen for some reason ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยปัจจัยและเหตุผลบางอย่าง ดูนะคะไพ่มีพลังงานนี้นะคะ ดูดีๆ ไพ่คุณมีไพ่ Death ดูนะคะไพ่มี life is a series of constantly shifting cycle. When we resist change, we resist the natural flow of life and create unnecessary stress. Go with the flow, you will be surprised where it leads. มันหมายถึงอะไรทุกๆอย่างในชีวิตอะชีวิตก็เป็นเหมือนละครหรือซีรีส์อะค่ะ ที่เราบางทีที่เราดูๆกันใช่ปะชีวิตจริงเหมือนเขาเรียกว่าชีวิตเหมือนละครหรือชีวิตจริงยิ่งกว่าละครยิ่งกว่านิยายอะไรแบบนี้ ทุกๆอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงกันปะ change shifting cycle การเปลี่ยนแปลงวงจรชีวิต ไพ่คุณมีไพ่ Death และไพ่ Tower การ change การเปลี่ยนแปลง การ shift cycle บางอย่าง go with the flow ไปเขาเรียกว่าไปตามธรรมชาติ ทุกอย่างเกิดตามธรรมชาติ ทุกอย่างเกิดด้วยเหตุผลปัจจัยบางอย่าง แล้วก็ปล่อยให้โชคชะตาหรือปล่อยให้ชีวิตอ่ะมันมีเขาเรียกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติของมัน แล้วไพ่ตรงนี้ต้องการจะให้คุณรู้ว่าคุณ will คุณจะรู้สึกเซอร์ไพรส์คุณจะรู้สึกดีหรือรู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่สิ่งต่างๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงนำพาหรือ lead ผลักดันให้คุณคุณไปสู่จุดนั้น บางทีตรงนี้คุณอาจจะยังไม่ได้เห็นอนาคตหลายๆอย่างของบางท่านนะคะ แต่ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นว่าคิดบวกในชีวิตรัก รักตัวเองให้ดี ดูแลตัวเองให้ดี มันจะมีอะไรดีๆนำพาไปสู่ในจุดที่ดี หรือมีสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นจังหวะของอ่าโชคชะตา natural flow สิ่งที่เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติหรือโชคชะตาจัดสรร จากการอยู่ตรงนี้แล้วก็จะนำพาให้ทุกๆท่านนะได้ไปสู่จุดที่เป็นจุดของคุณพลังงานนี้ดูนะคะ มีไพ่นี้ Look ดูดีๆนะ Look inside yourself, examine what is causing you to feel this way. ไพ่คุณมีพลังงาน love yourself first ค่ะ มากับไพ่ yourself ด้วย เพราะฉะนั้นคือตรงนี้หลายๆอย่างตรงนี้ใครก็ตามโดยเฉพาะคนโสดในคลิปนี้นะคะ ไม่ต้องอะไรมาก ยิ่งโสดยิ่งมีเวลาดีตรงที่ว่าโสดได้ทบทวน โสดได้ปล่อยวาง โสดได้มีเวลาให้ตัวเอง โสดได้มีเวลาทำนู่นนี่นั่น เพราะตอนช่วงก่อนที่ใครจะบอกงี้ค่ะ ทุกทุกอย่าง เวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ มันจะมีเหตุผลบางอย่างมากๆอะรออยู่ข้างหน้า ไข่จะยกตัวอย่างให้ว่าก่อนที่ไข่จะมาแต่งงานแล้วมีลูกแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ เป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่มากๆเหมือนคล้ายๆกับพวกไพ่ Death หรือพลังงานพวกนี้แหละ ที่เป็นพลังงานสิบถ้วย พลังงาน energy ที่มีพลังงาน Death ด้วยหรือพลังงาน energy สายของการเปลี่ยนแปลงมากๆ คือต้องบอกว่าช่วงเมื่อประมาณปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหม ก็มีการที่แบบว่าไข่กับ ไข่กับคนรักมีการห่างกันไปถึงสองสามครั้งอยู่ตรงเนี้ย แล้วคนจะบอกว่าคนเราถ้ามันเป็นคู่กันยังไง มันก็มีการเหวี่ยงกลับมา แต่ถ้ามันเป็นเวลาที่ไม่ใช่มันก็จะไม่ใช่ถูกปะฉะนั้นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลง มันจะมีอะไรบางอย่างที่รออยู่ข้างหน้า แต่ในระหว่างที่เรารอหรือเราโสดอะ โดยเฉพาะคนโสดในคลิปนี้จะให้guideline มากๆ คือโสดเนี่ยหาหาอะไรทำให้สนุกไปเลยค่ะ เพราะตอนนั้นที่ไข่โสดในช่วงที่รอความรักตรงที่ว่ารอคนนี้กลับมาแล้วก็มาแต่งงานมีลูก ไข่ได้มีเวลากับการที่ได้ทำช่อง YouTube ของตัวเอง ได้ทำอะไรแบบที่เป็นของตัวเองตรงนี้ที่แบบเหมือนคล้ายๆกับ เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเรามาทางนี้ได้ เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรแบบนี้ได้ แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ศึกษาหรือชอบในเรื่องโหราศาสตร์อย่างนี้มาตลอดตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่แบบ ต้องใช้คำว่าเด็กมากๆ เด็กในสถานที่แบบประถมอะไรแบบเนี้ย เออ ทีนี้คือจะบอกว่าอะไรก็ตามอ่ะ ในชีวิตน่ะ ยิ่งถ้าเรามีช่วงเวลาโสดเนี่ย หรือยังไม่ได้จังหวะรักยังไม่ใช่อ่ะ ให้ทำอะไรที่เป็น activity กิจกรรมในชีวิตตัวเอง ให้มันเติมเต็ม ให้มันรู้สึกว่า fulfill ให้มันเหมือนเหมือนคล้ายๆกับมี energy ที่รู้สึกว่าเราไม่ได้แบบว่าใช้เวลาทุ่มไปกับ การเสียเวลากับความรักที่ไม่ใช่ หรือการที่หมายถึงว่าเอาชีวิตเอาใจเอาจิตวิญญาณทุ่มไปกับอะไรมากเกินไป โดยการที่ลืมมองตัวเอง หรือลืมค้นหาตัวเอง ลืมแคร์ตัวเอง ฉะนั้นคือตรงนี้พยายามมี energy นี้มากๆนะคะ อันนี้สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ไม่ว่าจะโสดสนิทหรือไม่โสดหรืออะไรก็ตามแต่ให้กำลังใจและให้พลังพลังบวกแบบนี้ด้วย ทีนี้ ขอดูพลังงานปิดท้ายที่เป็นพลังงาน Love Message หน่อยสิ Love Message จาก Future Love มีพลังงานอย่างไรบ้าง Love Message จาก Future Love มีพลังงานอย่างไรบ้างคะ ขอดู Love Message จาก Future Love ของหลายๆท่านตรงนี้นะคะว่า Love Message ข้อความรักจากรักในอนาคตของพวกคุณมีพลังงานอย่างไรถึงคุณบ้างขอดูหน่อยนะ ขอดูหน่อยสิ Love Message ตรงนี้ของ Future Love รักในอนาคตของพวกคุณมี Love Message อะไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อยค่ะ Love Message ตรงนี้มีอย่างไรบ้าง Love Message ตรงนี้มีอย่างไรบ้าง อู้ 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 ดูนะคะไพ่มีพลังงานตรงนี้นะ ดูนะ And now I'm the bad guy ไพ่มีต่อมามี trust in uh, definite possibilities แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายสวยมาก I can't wait to love you I cannot wait to love you นั่นหมายถึงว่า energy ตรงนี้ต้องบอกงี้นะ ขอให้หลายท่านตรงนี้ค่ะ ที่รอรักในอนาคต ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในความเป็นไปได้ ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานบวก ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง ขอให้เชื่อมั่นว่าเรามีความรักที่ดี เรามี soulmate ที่ดีได้ มีความรักที่เป็นลักษณะที่ในอนาคตมีรักที่ลงตัวสมบูรณ์ มีครอบครัว มีความสุข อบอุ่น อะไรก็ตามแต่ แต่ในระหว่างที่มันไปถึงจุดนั้นของหลาย ๆ ท่านตรงนี้ ขอให้คุณสร้างความอบอุ่น หรือสร้างพลังงานบวก หรือว่ามีชีวิตความสุข หรือมีชีวิตที่ดีให้กับตัวเอง และพลังงานเหล่านั้นมันจะดึงอะไรแบบที่ดีๆมาค่ะ มันจะดึงอะไรแบบที่ดีๆมา แล้วก็พลังงานตรงนี้มันจะมีบางบางท่านที่แบบว่าอย่างเช่นเอ่อ bad guy ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงแค่จะต้องเป็นผู้ชายเสมอไปนะ คือพลังงานตรงนี้มันเป็นไข่จะเน้นที่พลังงานที่เป็นยูนิเซ็กมันเป็นในทางผู้หญิงผู้ชาย ฉะนั้นคือบางคนตรงนี้คุณอาจจะเจออย่างเช่น เจอคนที่แบบว่า ครับ bad guy bad girl อะไรแบบเนี้ย คือบางคนตรงนี้คุณอาจจะแบบได้เจอลักษณะแบบนี้มา หรือบางคนได้เกี่ยวข้องหรือได้เจออะไรแบบนี้อยู่ก็ได้อยู่ตรงนี้ แต่ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นกับอะไรบางอย่าง พลังงานตรงนี้ปิดท้ายลักษณะที่ดีตรงที่ว่ารักในอนาคตของพวกคุณ ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร มันเป็นพลังงานของ energy นี้ คือเขาเรียกว่า ทั้งคู่ รอวันนั้น รอวันที่แบบว่ามันเป็นวันที่ใช่ เวลาที่ใช่ หรือเวลาที่ดี หรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็น energy ที่บางคนตรงนี้คือรู้แหละว่าเวลาเวลาคนเรามีรอความรักคือบางทีมันอยากให้เกิดขึ้นเร็วๆ แต่บางครั้งคือทุกอย่างมันมีในเรื่องของเงื่อนเวลาเนาะ แล้วก็มีพลังงานของการรอการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ฉะนั้นคือตรงนี้มันก็เลยมีทำให้คนบางคนรู้สึกแบบว่าเอ่อ อดใจรอจะไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้นะคะ อดใจที่จะได้รักและที่ได้เจอที่จะได้แบบลงตัวกับ soulmate กับคนรักกับรักในอนาคตแบบนี้แทบจะไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้สำหรับบางท่านอ่ะให้กำลังใจมากๆนะคะ ให้กำลังใจมากๆ เพราะว่าพลังงานบางท่านตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า energy คลิปนี้เป็นเป็นคนโสดหรือเป็นคนที่รอรักในอนาคตที่แบบว่าบางคนน่ะอาจจะได้มีการแบบจบหรือมีอะไรบางอย่างที่ลักษณะที่เกี่ยวกับแบบว่า จบในความสัมพันธ์มา หรือมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ แล้วก็มีลักษณะของ energy ที่แบบว่าจะต้องปล่อยวางหรือจะต้องหมายถึงว่าให้เห็นถึงว่าพลังงานในอดีตที่มันเป็นบทเรียนอะไรแบบนี้นะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่น และรักตัวเอง และมีพลังงานบวกให้กับตัวเองเสมอ วันนี้ไปก่อน ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D A O Z K H A I D A O Z นะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้เอเดนนอนหลับสวยตลอดเวลา นอนหลับน่ารัก นิ่ง ดีมาก หลับดีมากเลยลูกโอ้ดีจริงๆเลย วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ก็มีความสุขมากๆรักษาสุขภาพนะคะ รักตัวเองมากๆ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพลังงานบวกมาให้อีก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย